นี่ก็เป็นแขกผู้มีเกียรตินะครับซึ่งเป็นแขกผู้ใหญ่นะครับที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับหลังจากนี้ก็เป็นรายชื่อของ อดีตประธานสภา เทศบาลU12 ปีอย่างเป็นทางการเสียงปรบมือ ท่านนายกหนึ่งสกลธเนศตระกูลครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในคลอง
ครับโครงการนี้ครับสืบเนื่องมาจากตัวคณะบริหารครับได้รับฟังความต้องการของพี่น้องประชาชนชาวตำบลในคลองครับที่ลูกหลานชาวตำบลในคลองมีความสนใจด้านกีฬาเกี่ยวกับฟุตบอลทางผมเองครับได้ประสานไปยังท่านดร.นพวัฒน์ เดชชาตรีครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเราได้จัดทำโครงการครับฟุตบอลลีกตำบลในคลองครับโดยร่วมกันระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลในคลองกับเอกชนมาช่วยกันจัดทำโครงการ ฟุตบอล ลีก U12 เราโดยมี สโมสรทั้งหมด 12 สโมสรครับที่มีนักเตะที่เป็นเด็กอยู่ในพื้นที่ตำบลในคลองบางปรากฏของเราล้วนๆนะครับย้ำว่าเป็นเด็กตำบลในคลองบางปรากฏล้วนๆอายุไม่เกิน 12 ปีครับ ในซีซั่นนี้ครับเรารวมตัวกันได้ประมาณ 12 สโมสรครับแล้วก็ได้มีการฝึกฝนนะครับแล้วก็เตรียมการกันมาเป็นเวลาเกือบ2 เดือน แล้วก็ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ครับจะระเบิดความมันนะครับที่สนามกีฬาอบต.ในคลองบางปรากฏครับเราเตะแบบพบกันหมด 12 ทีมทุกๆสัปดาห์ครับทั้งหมด 11 สัปดาห์ของวันเสาร์ที่นี่จะเป็นฮับครับเป็นที่รวมแหล่งรวมของ เด็กๆแหล่งรวมของพ่อแม่ที่มีลูกชอบกีฬาเหมือนกันแล้วก็จะมาสนุกด้วยกันกีฬาครั้งนี้ครับไม่ใช่เป็นแค่ฟุตบอลครับ เราจัดเป็นฟุตบอลคอนเสิร์ต นะครับทุกช่วงที่มีการพักครึ่งก็จะมี ฟุตบอลจะมีคอนเสิร์ตเปิดเพลงให้เด็กออกมาเต้นให้กองเชียร์ออกมาเต้นแล้วก็ลงไปเตะพักครึ่งก็มาใหม่นะครับก็คาดว่า มันจะเป็น entertainment ด้วยครับแล้วก็คาดว่านะถ้าปลัด คำนวณตัวเลขดูแล้ว ทุกวันเสาร์เราจะรวมคนได้ประมาณไม่ต่ำกว่าเกือบ 1,000 คนที่มีความรักในกีฬาฟุตบอลเหมือนกันครับแล้วก็ ผมเองได้รับความสนับสนุนจากทั้งภาคเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็น LPN Image นะครับบริษัทกรุ๊ปอลิก็ให้เสื้อมานะครับก็สนับสนุนพวกเราในการจัดทำโครงการในครั้งนี้เป็นอย่างดีครับก็คิดว่าโครงการนี้เป็นซีซั่นแรกน่าจะประสบความสำเร็จ ในตามความที่เราตั้งใจไว้ครับ
ครับตามนโยบายของท่านนายกหนึ่งสกล ธเนศตระกูลนะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับซึ่งสอดคล้องกับหลักการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับโดยการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้มีการแข่งขันกีฬานะครับการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยคือให้เด็กได้มีการพัฒนาในเรื่องของทักษะในเรื่องของการกีฬานะครับโดยส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มกันนะครับมีความสมัครสมานสามัคคีวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะแยะมากมายไม่ต่ำกว่า 1,000 คนอย่างที่ท่านนายกได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้เพราะนั้นก็จะเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปครับ
ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนครับว่าดีใจที่ทางอบต.และทีมงานได้เรียนเชิญมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมก็ได้เห็นรอยยิ้มของเด็กๆ แล้วก็ความสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้น ทางภาคอบต.และทีมงานก็ตั้งใจทำงานกันอย่าง แข็งขันนะครับ ผมก็อยากให้เป็นต้นแบบให้กับทางอบต.และหน่วยงานอื่นๆ ได้มา เยี่ยมชมดูงาน หรือเราจะมาจัดกิจกรรมร่วมกันในอนาคตยังไงนะครับ ผมในภาคเอกชนแล้วก็เป็นคนในพื้นที่ก็ จะร่วมสนับสนุนแล้วก็อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นอีก เพราะว่ากีฬาเป็นศูนย์รวมของทุกคนนะครับ ทุกคนมาร่วมใช้ศูนย์กีฬาของทางอบต.และก็อยากจะเห็นกีฬาประเภทอื่นๆอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลหรือว่าอาจจะเป็นกีฬา extreme ที่จะเกิดขึ้นในภาคอนาคตนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากครับที่เรียนเชิญมาร่วมงานในวันนี้ขอบคุณครับ
1 2 3เยี่ยมมากลูกน้องๆวัน